สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการท่องโลกลงทุนทางโทรทัศน์รัฐสภาทีวีดิจิทัลช่องหมายเลขสิบนะครับกับสื่อรัฐสภาเพื่อประชาชนทุกเช้าวันเสาร์ สิบนาฬิกาทางช่อง สิบ ที พี ที วี ครับเรื่องของการเงินการลงทุนและเศรษฐกิจนะครับเรามีมาฝากกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับพร้อมๆกับช่องทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ tpchannel dot org และแอปพลิเคชัน TPchannel ด้วยนะครับเช้าวันนี้อยู่กับผม Nunthakhom ประสาทพรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับพร้อมกับพิธีกรร่วมนะครับซึ่งจะเป็นนักวิเคราะห์กลยุทธ์ด้านการลงทุนวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณกรภัทรวรเชษฐ์ครับหัวหน้าสายงานวิจัยจากบล.กรุงศรีจำกัดมหาชนมาร่วมพูดคุยกันครับสวัสดีครับคุณเอ็ดดี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ ปริ้นครับ
ครับผมมาจนถึงกลางเดือนธันวาคมแล้วนะครับก็เป็นการส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตรียมจะขึ้น สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหตุการณ์ต่างประเทศก็มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้เหมือนที่เราคุยกันไปเมื่อสัปดาห์ก่อน
ครับ
กับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ
ครับ
เรื่องของสงครามระหว่างประเทศทางตะวันออกกลางนะครับล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบ
ครับ อืม
วันนี้เราจะมาถอดรหัสกันครับ
ครับ
ในส่วนของสถานการณ์ต่างประเทศมาสู่แผนที่การลงทุนและเศรษฐกิจ
ครับ
ของไทยเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือปีหน้านี้
ครับ
มีคำที่เขาบอกว่าเผาจริงเผาหลอกเนี่ยกลับมาอีกแล้วครับคุณเอ็ดดี้ครับ
<chuckles> ครับผม
อพอช่วงเปลี่ยนผ่านส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บอกปีหน้าเผาจริงปีหน้าเผาจริงมาเนี่ยผมได้ยินมาหลายปีติดต่อกันแล้ว
ครับ ครับ
ยังไงดีครับในช่วงส่งท้ายปีเก่าเตรียมต้อนรับปีหกแปดเศรษฐกิจจะยังไงต่อครับ
ครับ จริงๆต้องบอกว่าถ้าดูโครงสร้างเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสสาม แล้วก็ดัชนีชี้นำเศรษฐกิจในช่วง
กับ
เอ่อ เดือน เอ่อ ตุลาคมพฤศจิกายนเนี่ยมันมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับ โดยภาพรวมแล้วก็การเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐก็เร่งขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเองเนี่ยถ้าเราดูจากแนวโน้มแบบนี้กับนโยบายที่ภาครัฐเตรียมออกมาเนี่ยเราน่าจะเห็นสัญญาณเศรษฐกิจมันเร่งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดมากกว่านะครับ
กับ
ทางกรุงศรีรีเสิร์ชก็คาดการไว้นะครับว่าจี ดี พี จะโตเร่งขึ้นจากปีนี้
อืม
สองจุดเจ็ด นะครับเป็นระดับประมาณสัก
กับ
สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า เพราะฉะนั้นในภาพรวมผมคิดว่าแรงส่งตัวนี้ยังทำให้เราเนี่ยพอมีความหวังนะครับ
อืม
ทั้งโอกาสด้านการลงทุนแล้วก็การทำธุรกิจนะครับ
กับ
แล้วก็ทิศทางของกิจกรรมธุรกิจภายในประเทศเนี่ยที่มันน่าจะคึกคัก
อืม
คึกคักขึ้นจากปี ปีนี้ครับผม
กับมีการสัมมนาอยู่สัมมนาหนึ่งเหมือนกันนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วนะฮะวิเคราะห์ถึงเหตุการณ์การลงทุนเศรษฐกิจการเงินอะไรต่างๆเหล่านี้เหมือนกัน
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับเขามีการจัดสัมมนาณโรงแรม
อืม
Bangkok Marriott Queen Park กรุงเทพมหานครครับ
ครับ
โดยคณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจการเงินการคลังของทางวุฒิสภา
ครับ
เชื่อว่าน่าจะเป็นเวทีที่หลายคนสนใจเพราะว่าวิทยากรที่มานี่โหระดับท็อปๆพิธีกรก็ระดับมืออาชีพอย่างอาจารย์วีระอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับผม
มาเป็นพิธีกรร่วมดำเนินรายการแล้วก็พูดคุยกันด้วยนะครับซึ่งจัดโดยในส่วนของคณะกรรมาธิการ
ครับ ครับ
เศรษฐกิจการเงินการคลังของวุฒิสภา
ครับผม
วันนี้นะครับเราจะมีบทสรุปของเหตุการณ์การสัมมนาในวันนั้นเนี่ยโดยท่านประธาน
อืม ครับ
กรรมาธิการจะมาเล่าให้ฟัง
ครับ
สรุปให้เราฟัง สิบห้า นาทีนี้
ครับ
จากงานสัมมนาครั้งนั้นเนี่ยประมาณ สอง ชั่วโมง
ครับ
วันนี้เดี๋ยวย่นย่นลงมา
ครับ
เป็น short cut สำคัญสำคัญนะครับ
ครับ
ครับได้รับเกียรติจากทางด้านของประธานกรรมาธิการการเศรษฐกิจการเงินการคลังวุฒิสภาครับท่านกัมพลสุภาแพ่งนะครับให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันในช่วงแรกของรายการครับสวัสดีครับท่านประธานกรรมาธิการครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับการจัดงานสัมมนาที่ผ่านมาครับจับชีพจรเศรษฐกิจโลกพลิกตำราฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจไทย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาที่ทางกรรมาธิการจัดขึ้นนะครับแล้วก็เห็นว่าผู้คนให้ความสนใจกันมากหลายคนก็อาจจะได้รับฟังไปแล้วหลายคนยังไม่ได้ฟังเลยแต่วันนี้จะรบกวนท่านประธานครับได้สรุปเป็น
ครับ
short cut นะฮะคุยกันใน สิบห้า นาทีนี้ให้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าจากในเวทีดังกล่าวเนี่ยมีการพูดคุยถึงเศรษฐกิจปี หกแปด อย่างไรบ้างครับ
ครับก่อนอื่นต้องเท้าความไปนิดหนึ่งนะครับ ไอ้ตอนที่เราจะได้มีการจะจัดสัมมนาจับชีพจรเศรษฐกิจโลก พลิกตำราฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจไทยปีหกแปด
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเราได้เล็งเห็นแล้วว่าตอนนี้เศรษฐกิจ ที่ผ่านมาเนี่ย มันอยู่ในขาลงมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่โควิด สิบเก้า เรื่อยเรื่อยมามาแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนะครับก็มีสะสมกับทรุดขึ้นมา
ครับ
เราก็ถึงได้จัดการสัมมนาในครั้งนี้ขึ้น ซึ่งจากการสัมมนาก็ พอจะสรุป จากการสัมมนาได้พอเป็นประเด็น คร่าวๆนะครับ
ครับครับ
ก็จากการประเด็นสำคัญคือความกังวลนะครับ
อืม
ก็เกิดจากความกังวลเกี่ยวกับวินัย ทางการเงินการคลังของรัฐบาล
ครับ
นะครับที่ผ่านมา มันก็ดูแล้วการจับจ่ายใช้สอยในส่วนของงบงบประมาณต่างๆ นะครับมันก็ยังไม่ไม่ ไม่ได้ดีไม่ได้มีกระเตื้องขึ้นเลย
ครับ
แถมมี ปัญหามากมาย ซึ่งเราได้เชิญวิทยากรมามามาหลายท่านซึ่งวิทยากรแต่ละคนก็ได้ให้ข้อความคิดเห็นข้อสรุปต่างๆแล้วแนว แนวข้อเสนอแนะนะครับ ซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านสมเกียรติตั้งกิจวานิช นะครับประธานสถาบัน วิจัยเพื่อการพัฒนาแห่งประเทศไทยเนี่ยหรือ ที ดี อาร์ ไอ เนี่ย
ครับ
ก็บอกว่าเขาแสดงความห่วงใยเกี่ยวกับการขาดวินัยทางการเงิน และการคลังของรัฐบาล
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้เขาก็กลัวว่ามันจะส่งผลให้เศรษฐกิจทรุดตัวหนักขึ้นไปอีก
อืม
นะครับ แล้วก็เขาเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการรักษาวินัยด้วย เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ระหว่าง ประเทศต่างประเทศและเศรษฐกิจ จากท่านที่ท่านนายสุรพงษ์ชัยนาม อดีตเอกอัครราชทูตได้กล่าวถึงความสำคัญสำคัญของนโยบายต่างประเทศ ซึ่งจะมีผล โดยตรงต่อการรักษาผลประโยชน์ ของประเทศ เขาเตือนว่านโยบายนี้นะครับเขาบอกมันจะไม่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับมหาอำนาจ แต่อาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ และการลงทุนในอนาคตก็ได้
ครับ
ครับ
อืม
อันนี้เป็นข้อนั่นๆแล้วเอาข้อเสนอแนะสักนิดไหมฮะ
ข้อเสนอแนะเป็นของในภาพรวมของกรรมาธิการเลย
ครับ
ครับครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ภาพรวมอีก
อ๋อ
ครับ
ครับ ตกผนึกออกมาเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็เช่นเดียวกันฮะจากที่เราสรุปในภาพรวมเขาบอกว่าเราต้องไปเสริมสร้างวินัยทางการเงินการคลัง
อืม
เพื่อให้รัฐบาลดำเนินการนโยบายเงินและการคลังเนี่ยอย่างรอบคอบ และเพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและอนาคต
ครับ
นะครับเราพัฒนาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศควรสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศมหาอำนาจ
ครับ
และประเทศเพื่อนบ้านเพื่อส่งเสริมการค้าและการลงทุน รวมถึงรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและการเมือง นะครับอีกอย่างที่เราเสนอแนะไปก็ ส่งเสริมการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน นะครับ
ครับ
รัฐบาลควรเร่งดำเนินการโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญเช่นโครงการ
อืม
ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี นะครับเน้นตรงนี้
ครับ
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน
ครับ
อืม
และพัฒนาการทักษะแรงงานนวัตกรรมนะครับฝึกควรฝึกฝีมือแรงงานที่เป็นแรงงานที่ยังขาดแคลนอยู่แล้วมีความต้องการ ให้มากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ก็ควรรวบรวมเขาให้รวบรวมความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
เพื่อกำหนดแนวทางในการพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนและสาร สามารถ รับมือกับความท้าทายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะครับนี่ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
จากการสรุปย่อๆนะครับ
ครับ จากข้อมูลที่ได้จากการสัมมนาในครั้งเนี้ยครับ จะมีการนำข้อมูลที่ได้เนี่ยไปดำเนินการหรือว่าไปสานต่ออะไรในส่วนของกรรมาธิการต่อไปบ้างครับ
และในส่วนนี้นะฮะ
ครับ
ผมว่า เราควรจะปรับตัว
อืม
และทาง และการพัฒนาทักษะ
ครับ
ครับ
อันนี้คือข้อแนะนำ
ครับ
เพราะในยุคที่เศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอย่างนี้ผมขอให้ประชาชนเนี่ย
อืม
ตระหนักถึงความสำคัญของการเรียนรู้ และการพัฒนาทักษะใหม่ๆ นะครับโดยเฉพาะ
อืม
ในด้านที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี
ครับ
และนวัตกรรมเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในตลาดแรงงาน
อืม
ครับ
และส่วนประการที่สองเนี่ย ก็อยากจะให้การใช้จ่ายอย่างมีสติ
ครับ
นะครับให้ประชาชนได้มีการใช้จ่ายและวางแผน ทางการเงินให้ดี
ครับ อืม
นะครับอย่าฟุ่มเฟือย
ครับ
เพื่อให้ให้ตัวเองได้ตื่นรู้ ตื่นรู้และตื่นทำ
ครับ
ให้มากๆคือการที่จะต้องปฏิบัติ กับตัวเองอย่างเคร่งครัด นะครับเพราะว่าในภาวะ
ครับ
เศรษฐกิจยังมีความผันผวน ประชาชนควรได้ความให้ความสำคัญกับการบริหาร จัดการเงินส่วนบุคคลคือเงินของตัวเองอย่างรอบคอบ
อืมครับ
เช่น การออมเงินนะครับเป็นต้น การลดหนี้สินที่ไม่จำเป็นและ การลงทุนในสิ่งที่สร้างคุณค่า
อืม
และควรลงทุนในสิ่งที่สร้างคุณค่าในระยะยาว และอีกประการหนึ่งก็อยากเห็นความร่วมมือและสนับสนุนของโครงการของรัฐอย่างที่ผมเมื่อกี้กล่าวไว้สักครู่เนี่ย
ครับ ครับ อืม
คือให้เราประชาชนมีส่วน ในโครงการต่างๆของรัฐเช่น การใช้สินค้าชุมชนนะครับที่กล่าวมาแล้วเนี่ย
ครับ ๆ
และการสนับสนุนธุรกิจในประเทศ
ครับ
นะครับและ
อืม
การร่วมมือในนโยบายของภาครัฐและช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ พร้อมสร้างเสริม ความเข้มแข็งให้กับประเทศได้ และผมก็เชื่อว่าหากทุกภาคส่วนร่วมมือกันเนี่ย
ครับ
ทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และประชาชน เราก็จะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากอันนี้ได้
ครับ
และจะสร้างเศรษฐกิจที่มั่นคงยั่งยืน และก้าวทันโลกในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะครับ
ครับ ได้ครับ แล้วตอนนี้ทางกรรมาธิการได้ติดตามเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมครับ ในการประชุมกรรมาธิการแต่ละครั้งครับ
ก็นี่แหละครับ เกี่ยวกับ สถานการณ์ของต่างประเทศกรณีที่อาจจะมีผลกระทบกับ กับไอ้ การค้าการขายเรื่องเศรษฐกิจเช่นในกรณีที่นโยบายของ
อืม
เอ่อของรัฐมนตรี รัฐนายกรัฐมนตรีประธานาธิบดีทรัมป์อะ
ครับ
ครับ
ที่จะเข้าดำรงตำแหน่งในในน่าจะเป็นเดือนเดือนหน้าเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีนโยบาย America First อยู่เนี่ย
อืม
เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจมันอาจจะทำให้
ครับ
นะครับทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนไปแล้วถ้าให้ทุกคนในทั้งประเทศไทยด้วยทั้งโลกด้วยมันต้องต้องตื่นตัวแน่นอนเพราะว่าการลงทุนที่
อืม
ที่ทรัมป์ได้เคยประกาศไว้ว่าเนี่ยเขาจะถอนการลงทุนจากจีนนะครับ
อืม ครับ
ให้มาลงทุนในประเทศเขาให้มาก ในกรณีที่คนอเมริกันไปทำธุรกิจทำอุตสาหกรรมอยู่ในประเทศจีน
อืม
แล้วก็เรื่องของกำแพงภาษีต่างๆเนี่ย
อืม
นะครับเราก็ยังไม่รู้อนาคตแต่เราก็มีความเชื่อมั่นแน่ว่า อนาคตเราก็ต้องเตรียมความพร้อม แต่ผมก็ยังเชื่อว่าประเทศไทยยังไม่มีผลกระทบกับกันเท่าไหร่
ครับ
เพราะสัมพันธไมตรีสัมพันธภาพมิตรภาพที่ดีต่อกันระหว่างอเมริกากับประเทศไทย
ครับ
ผมว่าก็ยังมีพอสมควร
อืม
นะครับแล้วเขาก็คงเล็งเห็นแล้วว่าประเทศไทยเนี่ย ก็น่าจะเป็นพี่เป็นน้องกันได้แล้วคนจีนส่วนใหญ่เอ้ยคนจีนก็อยู่ในประเทศเราเขาก็ไม่แน่นอนเหมือนกันว่ามันจะเอายังไงกันนะครับ
อืม
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องการจะขึ้นภาษีเนี่ย
ครับ
ทำให้ประชาชน ตื่นตระหนกนะครับภาคทั้งภาคธุรกิจภาคเอกชนตื่นตระหนกหมด
ครับ อืม
กลัวว่าเอ๊ะจะเอายังไงตอนในที่สุดแล้วก็ทางรัฐบาลก็ก็ถอนไป แล้วก็สิ่งเหล่านี้ผมถือว่ามันเป็นการโยนหินถามทางมากกว่านะครับแต่ยังไงมันก็ต้องเกิดนะครับเรื่องภาษีเนี่ยเพราะมันจำเป็นนะครับแต่ว่า
อืม ครับ
มันจะเกิดช้าเกิดเร็วหรือว่าค่อยเป็นค่อยไปค่อยว่ากันอีกทีนะครับเรื่องไงก็
อืม
ขอพี่น้องประชาชนก็พยายามลดรายจ่ายให้มากๆก็แล้วกันนะครับ
ครับผม วันนี้ขอบพระคุณท่านประธานกรรมาธิการเป็นอย่างสูงครับ ที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับ ขอบพระคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านกัมพล สุภาแพ่งนะครับ ท่านเป็นประธานกรรมาธิการการเศรษฐกิจการเงินการคลังของทางสภา
ครับ
อ่า ของทางวุฒิสภา
ครับผม
ทางฝั่งสว
ครับ
นะครับ ก็ติดตามเรื่องนี้แล้วก็จัดสัมมนาไปก็เป็น
ครับ
short cut สรุปสั้นๆเลย
<chuckles> ครับ
ใครที่ไม่ได้ฟัง สอง ชั่วโมงก็ฟังเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นหัวใจหลักละ
ครับ
นะครับ ที่ท่านสรุปมาให้
ครับ
ทีนี้มาทางด้านของคุณเอ็ดดี้บ้างครับ
ครับ
ในเรื่องของเศรษฐกิจปี หกแปด นะยังไงดีความน่าเชื่อถือของประเทศไทยเราตอนนี้
ครับ
ในสายตาต่างชาติเป็นอย่างไร เขาจะมาลงทุนไหม แล้วก็จะมานำเม็ดเงินมาสู่ประเทศเราไหมฮะต่อไป
ครับ คือต้องบอกว่ากระแสในช่วงก่อนหน้านี้นะครับสามสี่
ครับ
เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันมีกระแสเยอะมากนะครับที่คุยกันว่าเฮ้ยไทยอ่ะ
อืม
จะโดนลด credit rating หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเรามีเสี่ยงเรื่องวินัยทางการคลังนะครับเหมือนที่ท่านประธานกรรมาธิการพูดเลยนะครับว่า
อ๋อ อา
มีความกังวลกันนะครับว่าเอ๊ะเราการ
ครับ
เบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐที่มันขาดดุลเร่งตัวเนี่ย
อืม
มันจะกระทบเรื่องวินัยทางการคลังไหมนะครับแต่ล่าสุดเองเนี่ยนะครับเราเห็นแล้วว่า
อืม
สถาบันอันดับเครดิตนะครับแห่งที่สองแล้วนะครับต่อจาก Fitch Rating เนี่ยนะครับ
ครับ
เอส แอนด์พี
อา
Credit เนี่ย
โอ้โฮ ชื่อดังเลยนะครับ
ครับเขาออกมาเลยครับว่า
ครับ
คงอันดับ credit rating ไทย Triple B บวกนะครับ
ครับ อา
แล้วก็ Outlook ก็คือยังเป็นเสถียรภาพต่อนะครับแล้วจริงๆเขา
อืม
hint เรื่องหนึ่งด้วยนะครับเขา key สำคัญเลยเขาบอกว่าถ้าเกิดเสถียรภาพทางการเมืองไทยดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับด้วยโครงสร้างของเศรษฐกิจไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะ
ครับ
up credit rating ขึ้นนะครับปรับขึ้นเป็น
อืม
A ลบได้นะครับอันนี้ก็เลยเป็นสัญญาณที่ต้องบอกว่าจริงๆในเรื่องตัวมุมมองต่างชาติต่อไทยเนี่ยจริงๆพัฒนาการดีขึ้นนะครับแล้วจริงๆผมก็จะดูในเรื่องตัว
อ๋อ อืม ครับ
ค่าประกันความเสี่ยง
อืม
ซึ่งจะมีการเทรดในเรื่องเครดิตของต่างชาติด้วย
ครับ
ว่าเขามองไทยเป็นไงบ้างจริงๆแล้วค่าประกันความเสี่ยงของไทยเนี่ย เรียกกันว่า credit default swap เนี่ยมันก็ลงมาเรื่อยๆก็สะท้อนว่าในมุมมองต่างชาติเองเนี่ย
อืม
เครดิตของไทยเองเนี่ยยังอยู่ระดับที่โอเคนิ่งๆหรือว่ามีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับแต่สิ่งสำคัญที่เขา
ครับ
พูดกันก็คือเสถียรภาพรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็น
อ๋อ
จุดสำคัญที่เราต้องตามดูต่อนะครับ
ครับ
ถัดมาเรามาดูภาพของเศรษฐกิจบ้างโดยรวมเป็นยังไงบ้าง
อืม
ภาพดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับในสไลด์หน้าถัดมานะครับทุกท่านจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันปรับตัวขึ้นนะครับปรับตัวขึ้นเป็นเดือนที่สองติดต่อกันหลังจากที่เรามีจุดมีการเปลี่ยนผ่านนะครับ
ครับ ครับ อืม อ๋อ ครับ
นายกรัฐมนตรีนะครับจากอดีตนายกเศรษฐานะครับมาเป็นคุณแพทองธารเนี่ยนะครับเห็นว่ากระเตื้องขึ้นมาเป็น
ครับ
เดือนที่สองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวซ้อนเหมือนกันว่าในฝั่งการบริโภคเองเนี่ยมันก็เริ่มมีภาพที่ที่ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเอ่อเป็นจุดที่เป็นภาพที่ค่อนข้างบวกนะนะครับ
ครับ อืม ครับ อานี่ตั้งแต่ September นะครับซึ่งเป็นจุดที่ต่ำสุดเลยนะ
ครับ ครับผม ครับผม
แล้วพอมา October November ก็คือขยับตัวปรับสูงขึ้น
อืม ใช่ครับอันนี้ก็เป็นตัวสะท้อนว่าแนวโน้มของผู้บริโภคเองมองเอ่อการบริโภคโดยรวมเนี่ยค่อยๆดีขึ้นกระเตื้องขึ้นนะครับ
เออ ครับ ครับ
เอ่อแล้วก็ผมขอ recap ภาพของเอ่อการแถลงของนายกรัฐมนตรีนิดหนึ่งนะครับ
ครับ เมื่อวานนี้นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับผม
โอกาสไทยทำได้จริง
ครับ ครับผม
ก็มีหลายเรื่องที่ท่านนายกก็ประกาศไว้
ครับ ครับ
บ้านเพื่อคนไทย
ครับ
นะครับ ปลดล็อกทุนผูกขาดนะ
ครับ
นำธุรกิจนอกระบบเข้าสู่ระบบแก้ฝุ่น
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า
ครับผม
แก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งนะครับ
ครับ
แล้วก็มีแก้ปัญหายาเสพติด
อืม
Future Investment
ครับ
แก้หนี้คนไทย
ครับ
นะ มีเรื่องของโครงการ เอส เอ็ม แอล รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย
ครับ
Digital Wallet
ครับ
แล้วก็ โอ ดี โอ เอส หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ทุนการศึกษา โอ้ หลายอย่างเลยทีเดียว
ครับผม
ฮะ
อันนี้ก็จะเห็นว่ามันก็ค่อนข้างจะสอดคล้องไปกับแนวทางของประธานกรรมาธิการที่สรุปในเรื่องตัวการสัมมนาช่วงที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับว่ารัฐบาลเองเนี่ยพยายามที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจก่อให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนมากขึ้นโดยที่อาจจะไม่ได้ใช้เม็ดเงินมากนักนะครับ
ครับ อืม ครับ
อย่างเช่นตัวบ้านเพื่อคนไทย
อา
ก็เป็นการให้โอกาสนะครับกลุ่มที่อยากจะมีบ้าน
ครับ
อาจจะมีรายได้ไม่มากนะครับเอาที่ดินของรัฐตามแนวรถไฟฟ้านะครับมาพัฒนาเพื่อให้เกิดประโยชน์อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นภาพที่ก็จะทำให้ตัว
อืม
activity นะครับเศรษฐกิจภายในหัวเมืองเนี่ย
อืม
ก็จะมีภาพที่ค่อยๆกระจายตัวดีขึ้นนะครับ
ครับ
ถัดมาเรื่องตัวกองทุนหมู่บ้านเนี่ยผมว่าสำคัญมากนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ตัวเศรษฐกิจชุมชนแข็งแรงขึ้นนะครับนี่ก็เป็นการให้โอกาสนะครับของเศรษฐกิจในแต่ละชุมชนนะครับตำบลอำเภอนะครับเป็นระดับที่จะมีความแข็งแรงร่วมมือกันมากขึ้นนะครับ
อืม อา ครับ อืม ครับ
แล้วก็ในส่วนตัวหัวเมืองใหญ่ก็จะมีเรื่องตัวพรบ ตั๋วร่วมนะครับ
อืม
รถไฟฟ้า ยี่สิบบาท
ครับ
นะครับ ทุกสายจะทำได้จริงไหมนะครับก็ดูตาม
อา
process เรามีโอกาสมากที่ทำได้และอาจจะไม่ได้ใช้เม็ดเงินเยอะด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นการตั้งกองทุนขึ้นมานะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวรัฐเนี่ยใช้เงินน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ระดับของตัวค่าตั๋วเองเนี่ยก็อาจจะเริ่มที่
ครับ ครับ
ยี่สิบบาท
อืม
และอาจจะค่อยๆขยับขึ้นนะครับก็จะเห็นว่าแนวทางรัฐบาลเองเนี่ยรอบนี้ไม่ใช่เป็นการลงทุนในโปรเจกต์ใหญ่ๆแต่เป็นการที่พยายามที่จะ
อืม
ใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับหลังจากที่เราเนี่ยใช้งบประมาณขาดดุลแบบเร่งตัวเนี่ยปี หกเจ็ด หกแปด ไปแล้วนะครับผมเชื่อว่างบประมาณปี หกเก้า ซึ่งจะทำกันในช่วงปีหน้าเนี่ยจะเป็นงบประมาณที่ปรับสมดุลมากขึ้นนะครับแล้วก็รัฐบาลในหินเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเขาพยายามที่จะ
ครับ
บ่งชี้ว่าการทำธุรกิจเนี่ยนะครับ อะไรที่มันเป็นอุปสรรคด้านการทำธุรกิจนะครับ
ครับ
กฎระเบียบกฎหมายกฎกระทรวงต่างๆพยายามปรับให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นเพื่อตอบโจทย์การดึงเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติ
อืม อืม ครับ
สู่ future investment นะครับหรือว่า new S curve ใหม่ๆของไทยเช่นเดียวกันครับว่าถ้าภาพนี้เกิดขึ้นเนี่ยเราเห็นการลงทุนภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเป็นสัญญาณที่โมเมนตัมที่ดีนะครับผมอยากให้ทุกคนดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับโครงการที่ได้รับการอนุมัติ
ครับ
ที่ผ่านมาของบ้านเราเนี่ยนะครับจริงๆเมื่อกี้ท่านประธานก็พูดไปเหมือนกันว่า
ครับ อา
อี อี ซี เนี่ยระเบียงเศรษฐกิจพิเศษยังไม่เกิดเป็นรูปเป็นร่างเลย เพราะว่าอะไรครับโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
นะครับ
ครับ
high speed สามเส้นทางเชื่อมโยงสามสนามบินก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับมันยังมีข้อจำกัดบางเรื่อง
อา ครับ
ผมเชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้นะครับจะพยายามที่จะไปเร่งปลดล็อกเพื่อให้เกิดให้ได้นะครับแล้วก็
ครับ
โครงการรถไฟรางคู่นะครับก็จะเป็นโครงการที่ใช้เงินไม่มาก
อืม
แต่ว่าทำแล้วจะสร้างให้โครงสร้างพื้นฐานมีความแข็งแรงมากขึ้น
ครับ
ก็เป็นโครงการที่น่าจะทำนะครับอันนี้เป็นจุดที่ทำให้เรามองภาพหนึ่งครับว่า ในเพจหน้าถัดมาเนี่ยนะครับ
ครับ
เรามีการทำภาพให้ดูครับนักลงทุนลองดูภาพนี้แล้วกันนะครับภาพของตัวการลงทุนนะครับภาครัฐ
เป็นเมกะพรอเจกต์ใช่ไหมครับ?
ภาคเอกชนนะครับเทียบกับดัชนี
ครับ
SET Index นะครับในเพจหน้าถัดมานะครับ
อ๋อ ครับ
ขอทีมงานดึงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ
ขอที่เพจที่ หก อาครับ
ครับ มันจะเป็นภาพนะครับที่บอกว่าเฮ้ยเวลาภาพของตัวการลงทุนภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยมันเร่งตัวขึ้นและมีความต่อเนื่องเนี่ย
ครับ
ดัชนีนะครับของไทยเนี่ยปรับตัวขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ใน wave แรกเนี่ยช่วงมาสักปี สองพันสอง สองพันสาม
ครับ
เป็นต้นมาจนถึงมาสัก สองพันหก สองพันเจ็ด เนี่ย
อืม
นะครับก็เป็นรอบที่การลงทุนเราเริ่มเร่งตัวนะครับในใน
ครับขอขอเพจถัดไปหน่อยนะครับเป็นเพจที่
wave แรก นะครับผม
หก ครับ
ซึ่ง
ครับ
ใน wave นั้นเนี่ยหุ้นขึ้น
อืม
นะครับ average ต่อปี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ นี่ไงครับ
นะครับเนี่ยนะครับ wave แรกเนี่ย
ตรงนี้ สี สีเหลืองนี่คืออะไรครับ?
สีเหลืองคือเส้นดัชนี Set Index
ดัชนีของหุ้นไทยนะครับตลาดหุ้นไทย
ตลาดหุ้นไทยครับผม
แล้วสีเทานี่คืออะไรครับ?
ครับ สีเทาคือแนวโน้มการลงทุนนะครับของภาครัฐภาคเอกชนนะครับคือถ้ามันเป็นขาขึ้นเนี่ย
อ๋อ อา ครับ
มันจะเป็นช่วงที่ดัชนีหุ้นไทยมักจะปรับตัวขึ้นเดี๋ยวเราให้ดูนะครับว่าเออรอบของการ
อืม
investment ของไทยเนี่ยมันเกิดขึ้นในอดีตเมื่อไหร่นะครับ
ครับ
คือ wave แรกก็ช่วงปี สองพัน นิดๆเนี่ยนะครับตอนนั้นหุ้นขึ้นเฉลี่ยปีละ
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ ผ่านมาตั้ง ยี่สิบสี่ ปีแล้ว <chuckles>
ครับ อีกรอบหนึ่งคือรอบปี
อา
สองพันสิบ
ครับ
ถึงสองพันสิบสาม
อา
นะครับรอบนั้นก็ investment ก็ขึ้นนะครับหุ้นขึ้นเฉลี่ยประมาณ
อืม
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ครับ
เนี่ยเลยเป็นจุดที่ผมบอกภาพหนึ่งครับว่าถ้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับการลงทุนภาครัฐภาคเอกชนซึ่งทางกรุงศรีรีเสิร์ชเนี่ยคาดการณ์ว่าจะเร่งขึ้นทั้งคู่เนี่ย
ครับ อืม
นะครับมันมาจริงๆมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยน่าจะเริ่มเป็นภาพการขยับตัวขึ้นแต่แน่นอนครับสิ่งที่เราอยากได้คือความต่อเนื่องและยั่งยืนนะครับนั่นหมายความว่า
ครับ
เราต้องรู้กันนิดนึงว่าเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ในหลายตัวแปรทั้งการบริโภคนะครับการลงทุนนะครับที่เราคาดหวังเนี่ยมันจะมีความต่อเนื่องไหมถ้ามีความต่อเนื่องเนี่ยชัดเจนมากครับมันจะทำให้เกิดภาพที่เราเห็นตลาดหุ้นเนี่ยนะครับปรับตัวขึ้นในระยะกลางถึงยาวได้อย่างต่อเนื่องได้นะครับผม
ครับ อืม ครับ อ๋อครับ ถ้าอย่างโครงการที่ท่านนายกรัฐมนตรีมีการแถลงนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ถึงการทำงานของรัฐบาลเนี่ย แล้วก็พรอเจกต์ต่าง
ครับ
ๆ ที่จะออกมา
อืม
ถ้าจะเห็นดอกเห็นผลกันจริง ๆ
ครับ
จะเริ่มตั้งแต่ปีไหนครับ?
จริงๆผมคิดว่าช่วงปลายปีเนี่ยเริ่มแล้วเริ่ม
ปลายปีนี้ได้เลยเหรอครับอ๋อครับ
เริ่มเริ่มมีสัญญาณแล้วนะครับเดี๋ยวลองดู จี ดี พี ไตรมาสสี่
อืม
ดีๆ
ครับ
จะเห็นจุดที่เร่งตัวขึ้นมา
ครับ
และปีหน้าเนี่ยนะครับสามไตรมาสผมคิดว่าสามไตรมาสแรกของปีเนี่ยจะเร่งตัวมากๆนะครับทุกคนจับตาดูเลยนะครับ
อืม
ซึ่งจะเป็นจุดที่ต้องบอกว่าจะสร้างภาพบวกมากๆนอกจากนี้นะครับผมคิดว่าเราคาดหวังได้อย่างน้อยๆอ่ะหนึ่งปีแล้วแหละเศรษฐกิจไทยน่าจะเร่งขึ้นในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบแปด
อืม
แถวๆ สองจุดเก้า หรืออาจจะมากกว่าที่กรุงศรีรีเสิร์ชคาดการณ์ด้วยนะครับ อีกอันนึงคือประเทศที่เราไม่คาดคิดนะครับว่าเขาจะส่งสัญญาณแบบนี้เนี่ยเขาส่งสัญญาณออกมานะครับเมื่อวานมีการแถลงนะครับของงาน
อา ครับ
China Economic นะครับ Work Conference
ครับ
ของทางการจีน เขาจะมีการประกาศกำหนดเป้าหมายการเติบโตของเศรษฐกิจในปีปีหน้านะครับในช่วงนี้ทุกปีเลยนะครับ
อา ครับ
ซึ่ง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยจีนไม่เคยพูดถึงการลงทุนเลย
อืม
การเข้ามาของสีจิ้นผิงไม่เคยพูดถึงเรื่องการลงทุนเลยนะครับปีนี้เป็นปีแรกครับที่เขาพูดถึงภาพของการ
อ๋อ ครับ
เอ่อ investment return คือกลับมาลงทุนนะครับ
อืม ครับ
และนะครับ ยกระดับการบริโภคนะครับเพื่อกระตุ้น
อืม
domestic demand อันนี้เป็น keyword สำคัญมากครับ
ครับ
เวลาจีนส่ง message แบบนี้หมายความว่านโยบายการคลังที่ตลาดคาดหวังเนี่ยจะเร่งตัวแล้วนะครับเราเลยมีการคาดการณ์ครับว่าจากที่จีนทำงบประมาณขาดดุล สามถึงสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งเป็นระดับขยายตัวมากกว่าปกติแล้ว
อืม ครับ
แต่ยังไม่พอนะครับอย่างที่ตลาดคาดหวังว่าถ้าแค่นี้ไม่พอ
อืม
มันต้องเห็นตัวเลขมากกว่านี้นะครับ
ครับ
ถ้าเขาส่งสัญญาณแบบนี้เราอาจจะเห็นตัวเลขที่ขยายงบประมาณขาดดุลเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นั่นหมายความว่าตัวเลขอีกประมาณสัก
ครับ
ห้า ล้านล้านหยวน จนถึงสิบ
ครับ
ล้านล้านหยวน ประมาณเกือบๆ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี เนี่ย
อืม
มีโอกาสที่จะประกาศเป็นเรื่องเป็นราวนะครับช้าสุดคือมีนาคมปีหน้า เพราะฉะนั้นตรงนี้เองจะเป็นจุดที่ทำให้ภาพของเศรษฐกิจเอเชียเนี่ย เริ่มมีภาพที่เป็นบวกมากขึ้น จากที่เรากำลังโดนกดในแง่จิตวิทยานะครับจากประเด็นของนโยบายคุณทรัมป์อยู่
อืม ครับ อืม
นะครับก็เลยเป็นภาพที่ผมอยากจะฉายว่าเฮ้ยมันมีโอกาสนะ
อืม
ในปี สองพันหกสิบแปด เนี่ยนะครับทั้งภายในเราเองที่เราพยายามที่จะเข้มแข็งจากตัวเราเอง
ครับ
ทั้งภายนอกที่อาจจะเป็นแรงส่งประเทศในภูมิภาคด้วยกันนะครับ
อืม
แล้วก็สุดท้ายประเด็นที่ฝากไว้นะนี่มันโค้งท้ายของปีนะครับปริ้น
ครับใช่ครับ
นะครับหลายคนถามเยอะ Santa Rally
อ้อ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ วันคริสต์มาสจริง
จะมีหรือเปล่าใช่
ๆแล้ว Santa Rally เนี่ยจะต้องมาก่อนวันคริสต์มาสกี่วันครับ
ครับ ครับอันนี้เราเราเลยทำภาพให้ดูว่าจริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยไหมนะครับเพราะเป็นช่วงที่ธุรกรรมนักลงทุนก็จะบางๆออกไปแล้วต่างชาติเขาพักกันหมดแล้วเป็นช่วง holiday เขา
ครับ อา อืม อาเงียบเหงา เขาบอกว่าเดี๋ยวจะหยุดยาวเนาะ
ใช่ครับผม
ครับ
มูลค่าซื้อขายเนี่ยเบาบางแน่นอนแต่สถิติเนี่ยบอกว่านะครับหนึ่งสัปดาห์ก่อนคริสต์มาสนะครับ
ครับ ครับ
หุ้นเนี่ยนะครับแล้วถ้าเราดูห้าปีหลังสุดเนี่ยเฮ้ยมันก็มีค่อยๆขยับขึ้นนะมีสีเขียวบางปีขึ้น
อืม
สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
บางปีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าปีที่เป็นโควิดเนี่ย
ครับ
ลงแรงอันนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นเหตุการณ์เฉพาะตัวนะครับ
ก็คือ ปีโควิด คือปีสองพันยี่สิบที่ลบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
สองพันยี่สิบใช่ครับผม
เลยนะครับ
ถูกต้องครับอ่านะครับ
อา ครับ
แล้วก็ ถ้ามาดูสุดท้ายเป็นสัปดาห์ที่เป็นสัปดาห์ของคริสต์มาสเนี่ยขึ้นแรงอีกนะครับ average ประมาณ
ครับ อืม
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วขึ้นทุกปีด้วยนะครับเป็นเราสรุปได้ว่าจากวันนี้นะครับจนถึงสิ้นปีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยสี่ได้ห้าปีหุ้นขึ้น
อืม ครับ
นะครับเฉลี่ยก็ประมาณสัก
อืม
หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราตัดปี
ครับ
สองพันยี่สิบ ว่าเฮ้ยมันเป็นเหตุการณ์เฉพาะตัว
อาเป็นแบบวิกฤตที่นาน
นะครับจากโควิดเนี่ย
ๆ จะเกิดขึ้นทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับส่วนใหญ่หุ้นจะขึ้นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ครับในช่วงสองสัปดาห์ท้ายของปีนะครับผม
อา ครับฝากในส่วนของการลงทุนกลุ่มไหนครับ
ครับ
จะมาแรง มาเร็วในช่วงนี้ครับ ให้เฝ้าติดตามดูหน่อย ยังเป็นกลุ่มเดิมจากสัปดาห์ที่แล้วไหมครับ?
จริงผมว่าคล้ายๆเดิมแต่ว่าผมอยากให้นักลงทุนไฮไลท์แบบนี้ครับว่า
ครับ ครับ
กลุ่มธนาคารพาณิชย์จะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเศรษฐกิจไทยที่ดีขึ้น
อา ครับ
นะจริงๆหลายตัวเนี่ยน่าน่าสนใจหมดเลยนะครับมีมุมลงทุนได้หมดเลยแต่ว่าผมอยากให้ไฮไลท์ที่
อืม ครับ
K-Bank กับ
อืม
ธนาคารกรุงไทยนะครับเค
ครับ
ที บี นะครับสองตัวค้าปลีกเนี่ย ซี พี ออล บี เจ ซี
อืม
ยังเป็นกลุ่มที่แนวโน้มยอดขายสาขาเดิมเร่งตัวนะครับ
ครับ
แล้วก็กลุ่มอิงการท่องเที่ยวนะครับการลงทุนก็จะมีพวก เอ โอ ที
อืม
บี ที เอส นะครับแล้วก็จะมีหุ้นอิงภาคบริการนะครับที่สามารถลงทุนได้
ครับ
ส่วนธีมพวก investment นะครับในขาของตัว data center เนี่ยโฟกัสไปที่ตัว ไอ ซี ที
อืม
Advanced กับ True นะครับ
ครับ
แล้วก็สุดท้าย China Play เนื่องจากว่าจีนเนี่ยกำลังจะกระตุ้นเศรษฐกิจปิโตรเคมีจะมา
อา ครับ
อยากให้จับตาดูที่ ไอ วี แอล ครับผม
ไอ วี แอล นะครับโอ้
ครับผม
แต่ว่าในส่วนของเพื่อนๆตัวอื่นก็มีบางตัวลงแรงนะครับในกลุ่มปิโตรเคมีนะครับ
ครับ ครับคือส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มนี้ลงมาค่อนข้างเยอะปูนซีเมนต์ไทย
อืม ครับ
เอส ซี จี พี Packaging เพราะธุรกิจเองเนี่ย
อา
ยังค้นหาจุดต่ำสุดอยู่
อืม
แต่ตอนนี้มันมีภาพที่เป็นบวกข้างหน้ารออยู่ครับปริ้นว่าถ้าจีนลงทุนนั่นหมายความว่า
ครับ อืม
demand จากจีนเนี่ยจะเร่งขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นจุด turn จุดฟื้นตัวก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เลยเลือกตัวที่มันแข็งแรงที่สุดก่อน
ครับ
ก็เลยเป็นตัว ไอ วี แอล ครับผม
ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณคุณเอ็ดดี้ครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับผม
เวลาของรายการท่องโลกลงทุนสัปดาห์นี้หมดลงแล้วนะครับ เรื่องราวของการเงินการลงทุนครับ ติดตามได้เป็นประจำทุกวันเสาร์ สิบนาฬิกาทางช่อง สิบ โทรทัศน์รัฐสภานะครับ สำหรับวันนี้ผม Nunthakhom ประสาทพร พร้อมกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์ครับ หัวหน้าสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชน เราสองคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูโทรทัศน์รัฐสภากดช่อง สิบ ออนไลน์ใกล้ชิด โหลด TPchannel